โอ้ เต็มบ้างเลยครับผมบ้างนี้ ไปต่อครับผมโอ้เต็มบ้างนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเย็นครับผม วันนี้ก็ออกมาหาอยู่หากินนะครับวันนี้พามาดักปลาไหลครับผม ลูกชายก็มาด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ดักทั้งหมดยี่สิบสามลูกนะครับ ก็จะไปดักปลาไหลกันครับ ก็ดูสภาพหมายของเราก็สวยอยู่นะครับ แต่ก็มีคนมาใส่เยอะแล้วครับผม ผมก็ใส่ได้หลายลูกแล้วนะครับ วันนี้ก็มากับพานเบนนะครับ
เอามันตรงนี้แหละจะได้ไม่หาย
<laughs> ก็ไปเจอบ้างรันเขาก็ยังไม่ได้กู้นะครับวันนี้
ใส่ได้
ใส่ทับรอยเข้าไปเลย
ก็หมันใครหมันมันครับใส่รวมๆกันไปครับผม
แล้วเขาจำบ้างนั้นเราไม่ได้เราเขาได้จำบ้างนั้นไม่ได้ เรื่องบังเขาอันไหน
ก็ไม้สวยๆอยู่ครับ แต่ก็ คนก็ใส่เยอะอยู่นะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับ ผ่านเบนซ์ก็เอามาสิบสามลูกผมของผมยี่สิบสามลูกนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับค่อยมาลุ้นกันว่าจะมีแต้มมีตัวให้รับชมหรือเปล่า ไปดักบ้างรันครับ
ดับเบิลครับ
สำหรับวิธีใส่ก็ ดูตรงไหนน่าจะมีตัวก็ยัดเลยนะครับ ไม่ต้องวิธีดีตองนะครับผม ดักง่ายๆครับแย่อย่างเดียว ไปครับพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
สวัสดีครับ
บรรยากาศ หมายของเรานะครับหมายสวยๆนะ
สวัสดี
แต่ก็ ไม่ใช่หมายใหม่นะครับ
ไม้เก่า
เจ้าถิ่นเขาบอกว่าใส่ประจำครับผม เขาบอกว่าก็ลองดูครับว่า หมานใครหมานมันครับผม วันนี้ ที่ใส่เยอะมากครับแต่ไม่รู้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ผ่านเบนก็ใส่เสร็จแล้วครับ
ได้ผักบุ้งด้วยครับ
เก็บผักกลับบ้านอีก
ทุ่งนา <laughs> ได้มะพร้าวด้วยมะพร้าวใครก็ไม่รู้
ก็มาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้า ว่าจะหมานแค่ไหน กับยี่สิบสามบ้าง พานเบนอีกสิบสามบ้างจะได้ปลาไหลสักกี่ตัว เหยื่อเด็ดของเรานะครับ ปลานิลต้มผสมดินปวก
ผมปลาตะเพียนต้มน้ำปลาร้าครับ
กับปลาตะเพียนต้มน้ำปลาร้าจะเป็นยังไง สิบสามบ้างกับยี่สิบสามถ้าแพ้สิบสามบ้างนี่ก็
ปลาเพี้ยนบวก
สงสัยต้องใส่ปลาร้าเพิ่ม ไปครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม
สวัสดีครับ
ก็ มาถึงหมายแล้วนะครับมาลุ้นบ้างแรกของเราเลยครับผม อุ้ยอากาศเย็นๆครับ บ้างนี้ทำมาใหม่นะครับทำมาใหม่สองบ้างเมื่อวานนี้ อุ้ยโอ้ยบ้างแรกก็ได้แล้วครับผม นี่ครับ บ้างแรกบ้างใหม่ก็หมานเลยครับผมตัวใหญ่เลยครับผม โอ้ยหมานแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นลูกต่อไปครับ มาดูลูกที่สองตรงนี้ครับ อึ๊บ ลูกที่สองไม่ได้นะครับ ลูกที่สามครับผม ลูกที่สามก็ไม่ได้ครับ ไปต่อครับ ดูลูกนี้ครับ ลูกนี้ก็ทำมาใหม่อีกลูกหนึ่งครับผม อืม อืมลูกใหม่หมานครับ เออ ครับหมานนะครับนี่ ดินดุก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 อยู่นี่ ไปต่อครับ ชมลูกนี้ต่อครับ ลูกนี้ไม่ได้ครับผมไปต่อครับ ดูลูกนี้ต่อครับผม อืม มีไหม โอ้ลูกนี้ไม่ได้ครับ มาลุ้นลูกนี้ต่อครับผม ไม่ได้ครับ ไปต่อครับ ชมลูกนี้ต่อครับผม อ่าลูกนี้มีตัวนะครับ นี่ครับผม สวยๆเลยครับ ไปต่อครับ มาลุ้นลูกนี้ต่อครับ พานเบนก็ได้หลายลูกแล้วนะครับ
สามสี่
ไม่ได้ครับผมไปต่อครับ นู่นครับพานเบนเก็บอยู่ตรงนู้นนะ เขาได้หลายบ้างแล้วนะครับ หมานจริงๆไปลุ้นของเราต่อครับ ไม่ได้ครับ ไปต่อครับ มาลุ้นบ้างนี้ต่อครับ เบาจัง อุ้ย อืมไม่เบานะครับ นี่ ไม่เบานะครับ น่าจะสองตัวนะครับบ้างนี้ ไปต่อครับผม โอ้ของพานเบนครับ ยังเก็บไม่หมดนะครับนี่ยังหมานเลย
ปลาร้าครับปลาร้า
หนึ่งสองสามสี่
ปลาร้าต้ม
ปลาตะเพียนต้มน้ำ
ห้าหก
ปลาตะเพียนต้มน้ำปลาร้านะครับใครจะใช้สูตรนี้ก็ได้เลยนะครับ
ปลาร้าครับ
ไปลุ้นต่อครับผม หนึ่งครับผมไปลุ้นกันครับ ฮึบ มีอะไรไหม โอ้ โอ้ เต็มบ้างเลยครับผมบ้างนี้ ไปต่อครับผมโอ้เต็มบ้างเลยครับ ลุ้นต่อครับ
อันนี้ปีที่แล้วผมใส่ตัวนี้ไม่เข้า
โอ้ย บางนี้เงียบครับไปต่อครับ ลุ้นต่อครับผม บางนี้ไม่เข้าครับไปต่อครับ ลุ้นของเราต่อครับโอ้พานเบ้นหมาพานเบ้นหมานมากๆเลยนะครับ ได้อีกแล้ว ไม่ได้ครับ ไปต่อครับผม ลุ้นลูกนี้ต่อครับ อืมมาแล้วครับ นี่ครับมาอีกหนึ่งครับผม นี่ครับ ไปต่อครับผม ดูลูกนี้ต่อครับผม ไม่เข้าครับไปต่อครับ ลุ้นต่อครับเหลืออีก สี่ห้าลูก ลุ้นลูกนี้ก่อนครับผม มีไหม ลูกนี้ก็ไม่มีครับ ไปต่อครับ ลุ้นต่อครับผม อ่า บางนี้มาครับผม มองไม่เห็น นี่ครับ ให้รับชมที่บ้านนะครับ ลุ้นต่อครับ
ทำไมดังบับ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 
บ้างนี้ไม่ได้ครับ
อยากดู
เดี๋ยวบ้างนี้ให้ลูกชายไปเก็บให้นะครับ
อยู่ทางซ้ายเหรอ
ซ้ายซ้าย มองอย่ามองบนโคกดิมองในน้ำนี่ เห็นเปล่า เห็นเปล่า ซ้าย
เห็นท่อไหม
ซ้ายซ้าย
ซ้ายอยู่ทางไหนซ้าย นี่ เห็นยังมองเข้าไป
เดินเข้าไปอีกเออ เออดึงเบาๆนะใช้งามติดอะไร
พรวดไหลออกเป็นเส้น <laughs> หนักไหม มันไม่คุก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 เหรอ
โอ้ มีแต่ขี้ตมเลย ฮะกลับมาสงสัยจะไม่ได้
มีแต่น้ำมั้ง
ลูกนี้น่าจะแห้วครับผม
บังสุดท้ายบังสุดท้ายเข้าไม่เข้า
มาดูลูกสุดท้ายครับผม
เข้าหรือจะไม่เข้า
อือหือแน่นเปี้ยเลยเสียบแน่นเปี้ยเลย
หางโผล่
โอ้โหเบาหวิว เงียบกริบ หมดแล้วครับผม สรุปผลงานของเรานะครับ ได้ยี่สิบสามลูกได้แปดลูกนะครับ
ยี่สามลูกได้แปดลูก
โอ้โหดูของพันเบน อะไรจะขนาดนั้น
ทำบางได้ทำบางใหญ่
โอ้โห
เยอะเด็ดเยอะเด็ด สิบสามเข้าเก้าครับ พลาดไปสี่ลูก
ปลานิลต้มน้ำปลาร้าเขาเด็ดจริงๆเออปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ตะเพียนต้มน้ำปลา
ก็ ไปเทรับชมที่บ้านครับ
โอ้ มาอีกแล้ว
วันนี้ก็ กลับบ้านก่อนครับผม
มัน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 
แดดออกแล้ว ได้น้อยแต่ก็ได้นะ ได้น้อยแต่ก็ได้นะครับ
กี่กลางทางจะไม่หล่นเหรอ
น้อยแต่มี มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยของพี่แปดอัน เข้าสองเข้าสาม
ไปครับผม
จอกมัน
ผลงานของพรานเบนนะครับ โอ้หมานสุดๆเลยครับผม มีตัวใหญ่ๆเลยครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลาไหลกันครับ เข้ามาทั้งหมดแปดบ้างครับผม
เดี๋ยวนะ
นี่ครับ โอ
โอ้ได้อะ
้
บ้างมาบ้างน้อย โอ้โอ้โห
อ่า เท
ตัวใหญ่จะได้ตัวใหญ่จะได้
โอ้ ตัวใหญ่นะ
ออกมา มันใส่แน่นบัง
เออ เขย่า
แน่นบังแล้วมั่งนี่
ไม่ออกครับ
ไม่ยอมออกครับ
ไหนพอดูดิ โอ้เอ้าอีกตัวหนึ่งเอ้ามีอีกตัวหนึ่ง งัด อันนี้ออกไปก่อน อ่าเอาเทใหม่ ให้ลูกเทนะครับ ลูกอยากเท
โอ้ ลงไป สองนิ้วเลย ตายแล้ว ขายขายเนี่ย ได้แล้ว โอ้ มันมันไม่ออก
อืม
ตาย เอา
อย่างนี้ได้ไหม เกิดไปหน่อย นี่
ตัวน้อย ตายยัง ยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ไม่มันขยับช้าจัง
โอ้สองตัวเหรอ
สองตัว บังใหม่สองตัว
อืม นี่บ้างใหม่
ตัวเดียว แน่ๆ
ตัวใหญ่นะ
อู
อืม
้
อืม
สองตัว
อืม
ทองตัวหนึ่งตัว
อืม ตัวนี้น่าจะสองตัวป่ะ
มันหนักๆใช่ เอ้ยสองหาง
อืม สามตัว
สามตัวเลย
หมดแล้ว
ว้าว
โอ้ก็
มีตัวเล็กน้อย <laughs> อยากจับ
เนี่ยผลงานวันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับผม
ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่
ตัวสวยๆเลยครับ น่าจะได้ประมาณ สองกิโล
เฮ้ยตัวใหญ่สองตัวเลย
กว่าๆครับผม
ตัวใหญ่สองตัวเลย
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปผม ก็กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะไปหาอะไรก็ติดตามไว้นะครับ
จิบจิบ ได้ได้ได้
ขอบคุณครับ ลาไปก่อนนะครับ
เกือบแล้วสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตัวใหญ่อย่าลงนะกันนะ